ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่ไหน ใกล้มากวันนี้ วันก่อนเราบอกว่าไม่เห็นเลย พัทยาซิตี้นะคะ นี่ เรากำลังจะไปเกาะล้านกัน เราอยู่ที่ท่าเรือฝั่งนี้แล้วนะคะ จะเดินทางไปเกาะล้านนะคะ ความเร็ว ท่าเรือเร็วหนึ่ง อันนี้สปีดโบ๊ทนะ ถ้าเรานั่งไปจะอยู่ที่ราคา 150 บาทคนละ แต่ว่าเราไม่นั่ง เราจะนั่งเรือคนเยอะๆ เรือใหญ่ค่ะ อันนี้คือครั้งแรกนะคะ ครั้งแรก ก็พี่ๆ แนะนำกันมานะคะ ว่าให้ข้ามไปเที่ยวเกาะล้านบ้างนะคะ วันนี้ก็มาถึงแล้ว เราจะข้ามไปค่ะ ไปที่นู่นเลย ไปนั่นก่อน ไปซื้อตั๋วขึ้นเรือก่อน เหมือนเราอยู่ที่สะพานสองคนเนี่ย เขาจะออกแล้วมั้ง เราจะขึ้นเรือท่าเรือหน้าบ้านนะคะ ใกล้ฝั่ง เดี๋ยวไม่เปลี่ยนนะ เดี๋ยวจ่ายให้ สองคน 60 บาท
มีไหม
นี่ เย็น ใจไม่เย็นละ ร้อน ไปเลย โอเค ไปกัน
นั่งข้างบนไหม
ข้างบนหรือข้างล่าง
ตามใจ มานั่งข้างบนมา
คือน้องจะกลับกี่ทุ่มอะ มากี่ทุ่มโอเคนะ
ข้างบนวิวสวยกว่า ขึ้นไป
ข้างในแล้วครับ เอาผู้โดยสารต้องการจะไปเกาะล้านท่าหน้าบ้านครับ เรียนเชิญเลยครับ ผู้โดยสารรอบพิเศษให้นะครับ ออกบ่ายโมงครึ่งครับ เป็นกล่องเราออกให้ก่อนครับ ไม่เก็บออกบ่ายโมงครึ่งครับ
ใส่ชูชีพไม่ใช่ ปลอดภัยไว้ก่อน เรือนี้ก็จะออกประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะคะ ก็จะไปถึงที่นู่น กี่โมงนะ เดี๋ยวเราจับเวลาไปพร้อมกัน เขาบอกว่าประมาณ 35 นาทีนะคะ นี่
เหลือเวลา10 นาทีสุดท้ายนะครับ
ค่ารถแค่คนละ 30 บาทเองค่าเรือไม่ใช่ค่ารถ
เราจะปล่อยเรือแล้วนะครับเกาะล้านท่าหน้าบ้านนะครับ
<laughs> ไม่เคยนั่งเรือใหญ่แบบนี้เลย
รอบที่ 4นะครับจะออกบ่ายโมงครึ่งนะครับ
นั่งก็คือเรือแบบเล็กๆที่เราไปที่แม่น้ำโขงอ่ะ
เหลือเวลาอีก 10 นาทีนะครับเราจะปล่อยเรือแล้วนะครับ
อันนี้คือนั่งเรือใหญ่ครั้งแรกตอนนี้ยังไม่ไปนะ
ท่านโดยสารผ่านแล้วเที่ยวสุดแล้ววิ่งใหม่นะครับ
มันแบบ
โยก ใจสั่นเหมือนเดี๋ยวมูล
ใจ มันสั่นอะ
คนที่เมาเรือก็มีนะไม่เยอะแยะจริง
จะเมาแล้วเนี่ย <laughs> จะเมาแล้วเนี่ยเวียนหัว มันอยู่ที่เก่าที่เดิมอ่ะ <laughs> ตอนไปเนี่ยอาจจะไม่เมานะ แต่ตอนนั่งแล้วก็มันอยู่ในน้ำเนี่ย เริ่มเวียนหัวแล้ว ริมอันนี้ ริมท่าเรือก็จะมีนี่ด้วย
เหลือ4 นาทีนะครับ
ของกินขาย
วิ่งได้วิ่งเลยนะครับ
เมื่อกี้เราคิดว่าจะออกแล้ว เพราะว่าเรามาแค่ เหลือแค่2คนที่แบบว่าเดินมา ที่ดู แล้วก็คือไม่เคยขึ้นด้วยไง ก็เลยจะแบบกลัวไม่ทันอะไรเงี้ย กลัวได้รอ อุ้ยดูสิ เรือเขาเพิ่งเข้ามี
นี่กลับจากเกาะล้านไง
นี่อาจจะเป็นท่าเรืออีกท่าเรือเพราะว่ามันมี2ท่าเรือที่เห็นนะ แล้วก็คือ
อันนั้นขากลับไง
ขากลับ เรือไม่ทันไปจะอ้วกค่ะ แบบเรือไปจริงๆนะคะ ก็ไม่มีคำว่า เมา <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้อยู่ที่เดิมอ่ะมันแบบ ยกเยกยกเยกมันทำให้แบบมึนหัว พอไปจริงๆสนุกมาก ดูเห็นบรรยากาศข้างหลังแบบ เป็นตึก ใหญ่ สาวน้อยเข้ากรุงอะเนาะ <laughs> ธรรมดาเห็นตึกก็ว้าวอะ แล้วพอเห็นน้ำทะเลยิ่งว้าวอ่ะ เพราะว่าบ้านเรามีแต่แม่น้ำขืน ไม่มีทะเลให้ดู พอมาเห็นทะเลใหญ่กว้างขนาดนี้ก็คือแบบ ว้าวได้นั่งเรือใหญ่ๆด้วย เดี๋ยวตอนนี้ใช้เวลาประมาณ10 นาทีกว่าแล้วนะคะ ถึงแล้วเกาะล้านนะคะ ใช้เวลา ประมาณ 40 นาทีค่ะ ถึงสักที แบบไม่ห่วงเลยอะ เรามาถึงฝั่งนี้เดินดีๆ เดินตกพุ่มนะ ชูชีพไม่มีนะ เราต้องแบบรอคนมารับนะคะ เพราะว่าเราจองที่ไว้แล้ว ไม่มาดิ
เดี๋ยวดูเอง เดี๋ยวดูเอง
มาอุตุ้ย
แป๊บนึง
โอ้ดูเขาต่างของมา โอ้ยดูสิ ที่ยกของอ่ะ
รถมารถมารถมา
เห็นอยู่รู้ทางอยู่ ไม่ใช่ว่าใส่แว่นแล้วหลับตา โหใส่แว่นแล้วดำไม่เห็นเลย
พี่ดูเอง
เดี๋ยวเราโทรหาเขาก็ได้
นั่งรอที่ศาลาไหน
โอ้ยดูผมสิ มอไซค์ก็ใส่มา ว้าว ดูของเขาต่างเรือมาเนี่ย ของต่างเรือไม่ใช่เรือต่างของ ต่างถูกไหมเนี่ยรู้สึกแบบยังไงยังไงไม่รู้ต่างนะ
ขน
ขนของ <laughs> เรือขนของก็ว่าเรือต่างของมันใช่ภาษาเรานี่นะ
เห็นอยู่
เนาะ จับอยู่
นั่งรอที่ศาลา
ที่นี่เรา เดี๋ยวมีคนมารับนะคะ ถึงสักทีโล่งอกกลัวแบบมาไม่เป็น ก็มาเป็นอยู่เนอะ นี่ เกาะล้านนะคะ พัทยาท่าเรือ 150 นี่คือเป็นสปีดโบ๊ท เรานั่งเรือใหญ่มาคนละ 30 เองเนาะใครที่อยากมาเที่ยวนะ นั่งเรือใหญ่มาก็ได้นะ ตอนนี้เราหารถที่ ห้องพักของเราเขาจะมารับนะคะ โอ้ เลย ว้าว ตื่นตาตื่นใจไปหมดเลยมาถึงฝั่งนี้ เห็นไหมโทรไปเลย เบอร์เขามีที่นั่นแหละ อันนี้ที่ท่าเรือที่เกาะล้านนะคะ ไม่เปิดขาย
นู่นไงนู่นที่เขาขายนู่น
น้ำเย็นๆอะไรก็ได้ที่เย็นๆตอนนี้ร้อนมาก คือรู้สึกว่ารองเท้ากัดขาแล้วก็กัดมันแล้วนะตอนที่จะใส่อ่ะ มันชุ่มซ้ำ โอ้ยหัวใส่เนี่ยเก่งกะ เก่งกะทางเดินเหรอ น้ำเปล่าค่ะเย็นมีไหมคะ น้ำแข็งแก้วละ10แก้ว เอาขวดเล็ก2 ขวดนะพี่ เท่าไหร่ บาท20นะ โอ้ย มากินให้ชื่นใจก่อน ระหว่างรอพี่เขามารับ เรารอที่นี่แหละเดี๋ยวเขาจะมารับตรงนี้
มันไปก่อน เผื่อเข้ามาแล้วเราหาเขาไม่เจอ
ใช่น่าจะใช้กัน
ใช่
ขึ้นลงนะ รู้ จับข้อก่อนว่ะ
ไม่ใจเย็นดิเราจะอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ค่ะ
แล้วขยับแล้วค่อยจับกล้องกัน
ไปกันเลย go จากนี้ไปไกลไหมคะ ใช่ค่ะ อ๋อ
เอาน้ำด้วย
ไหม
ของมือ
ลืม น้ำตัวเอง โอ้ยเขามีให้ขายของอะไรแม่กันเนอะ เหมือนจะเห็นบอกให้เราอยากขาย
ใคร
โอ้ น่ารักอ่ะน่ารักมากแต่ใส่ไม่ได้ หมูมันใส่ไม่ได้มีแต่คนเขาใส่กัน ว้าว อันนี้ใช่ไหมคะ ถึงแล้ว ขอบคุณค่ะ
รอข้างในก่อนนะคะ
ค่ะ ว้าว ว้าว มาถึงแล้วค่ะ มาดูกันในห้องนะคะ ก็จะมีแอร์ให้ด้วย แล้วก็มีเตียงคู่แบบ เอ้ย เตียงเดี่ยวแบบนี้นะคะ ก็จะนอนได้สองคน มากับพี่หลงตุ้ยนะคะ ก็พี่ๆ สงสัยว่า เออ มากับใคร ใครจับกล้องนะคะ พี่หลงตุ้ยนั่นเอง ไม่ใช่ใครที่ไหนเนาะ มีทีวีให้ด้วย แล้วก็นี่ มีตู้เย็น ที่เป่าผม นี่ โอ้ ใจหมดใจลง แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่ริมทะเลนะคะ ก็จะเป็นในหมู่บ้าน เด็กในหมู่บ้านนั่นแหละนะ นี่นะคะ อันนี้เราค้นหาดูเห็นเกาะล้าน แล้วมันจะมีหาดหลายหาดมากที่สามารถไปเที่ยวได้นะ แล้วเดี๋ยวน้องจะพาไปเที่ยวสไตล์น้องบัวฟองนะ <laughs> ดูสิ อันนี้ก็พอนุ่มพอโอเค ราคาก็อยู่ที่คืนละ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท แล้วก็รวมเป็นมอไซค์ด้วย เราขับไปเที่ยวได้ พรุ่งนี้ออกประมาณ 11 โมงนะคะ ตอนนี้ถึงแล้ว ง่วงนอนก่อน พรุ่งนี้ตื่นมากลับบ้าน <laughs> อุ๊ย มันจะคุ้มไหมเนี่ย ไม่ใช่สิ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อค่ะ ตอนนี้ก็สำหรับการเดินทางมาเกาะล้านนะคะ ง่ายๆ นะคะ สำหรับใครที่อยากมาเร็ว สำหรับเพื่อนๆ ที่อยากมาเที่ยว เพื่อนๆ น้องแบบเพื่อนๆ ที่อยู่เชียงตุง เพื่อนๆ ที่อยู่ท่าขี้เหล็ก เพื่อนๆ ที่อยู่ฝั่งพม่าเรา อยากมาเที่ยวก็อันนี้มาที่พัทยา แล้วก็จะมีท่าเรือประมาณสองท่าเรือเนาะ ที่เราไม่ได้ดู มันจะเป็นท่าเรือหน้าบ้าน อันนี้เรามาท่าเรือหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มันจะมีสปีดโบ๊ท เอ้ย ใช่ สปีดโบ๊ท ใช่ค่ะ อันนั้นก็อยู่ที่ราคาท่าเรืออยู่ที่คนละ 150 แต่ว่าอันนี้คืออยู่ที่ 30 บาทเองค่ะ คนละนะคะ คนเยอะมาก เรือแบบคนนั่งเยอะมากเลย เกือบแบบ 200 แล้วมั้ง เยอะมากเลยอะ ตอนนี้ก็มาถึงอย่างปลอดภัยนะคะ ก็จะเที่ยวกันแล้วค่ะ ทริปนี้ลุยเกาะล้านค่ะ ตามแบบคำขอพี่ FC พี่ FC บอกมาว่า เออ ไปเกาะล้านบ้างอย่าลืมนะนะคะ ก็วันนี้ก็คือจัดให้แล้วนะคะ ก็ไปกัน สำหรับ EP นี้ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ